สวัสดีครับ พบกับภูภูข่าวเด็ดครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เลขท้ายสองตัว รางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออกคือ หนึ่งเก้า ครับ เลขท้ายสามตัว สองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกคือ สามเก้าหกสองห้าหก ครับ รางวัลเลขหน้าสามตัว สองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกคือ ศูนย์ สามหก เก้าศูนย์สอง ครับ ราง รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หกล้านบาท เลขที่ออกคือ แปดเก้าศูนย์สี่สองสอง ครับ เป็นข่าวดีของหลายหลายคนครับ รวมกับถึงแม่ภูด้วย ได้มาหนึ่งใบด้วย เลขเป็นเลขหน้าสามตัวครับ ภูมีตังกินขนมแล้วครับ อืม เย้ สำหรับใครที่ไม่ถูก ภูเป็นกำลังใจให้นะครับ รอรุ้นงวดต่อไปครับ สำหรับข่าวเด็ดวันนี้ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ครับ พบกับผู้ผู้ข่าวเด็ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผู้ผู้ข่าวเด็ดครับ ผลสลากกินแบงค์รัฐบาลครับ
แบงค์ไหน